อุ้ย อุ้ย โดนนะครับ นี่ โอ้ย มีมีมีของดี อุ้ย นี่ อุ้ย ดูครับดู นี่ ดูครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ วันนี้ได้เวลาลงคลองกู้รอบใหญ่กันอีกแล้วนะครับ โอ้ ตายครับ พอมีไหม อุ้ย มีอยู่ มีครับ อุ้ย อุ้ย โดนนะครับ นี่ โอ้ย อุ้ยปลาบู ดู อือหือพอได้ พอได้ โอ้ ได้ปูดำตัวหนึ่ง อ่ะ ลูกแรกก็ ยังพอหมานครับ ดูนะ ได้ปลาบูสองตัวครับ ปูดำตวงแล้วก็ปลาอมไข่หนึ่งตัวเนาะ ไม่ปลาบูใหญ่ๆอย่างนี้ครับ เด็ดเลือกเกินนี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปลูกต่อไปครับ โอ้ เซ็งเลย ปลาเข้าตายแล้วทุกคน โอ้ใหญ่ด้วย อู้ยแต่พอมีอยู่ครับ มีมีมีของดี อุ้ย นี่ อุ้ย ดู ได้ปูดำทุกคน ดูครับดู นี่ โอ้โห ดูปูตัวนี้ แม่ตัวเดียวคุ้มเลยทุกคน โอ้โห ปูดำใหญ่นะ กับปลาบูแล้วก็ปลาดุกครับแม่สุดๆเลยครับ รอบนี้ มีไหม ไม่มีเลย โอ้ขาด รอบขาดครับ อู้นี่ได้กุ้งทวงตัวเบลอเลย เอาปิดท้ายยังได้ตัวนะครับเนี่ย กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่โอ้โห มาดูนะครับวันนี้ ได้ไม่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าได้ปลาบูนี่ถือว่าเด็ดนะครับทุกคน ปลาบูสามตัว แม่แล้วก็มีปูดำตัว ย่อมย่อมตวงปลาอมไข่ครับแล้วก็ได้กุ้งใหญ่มาตวงกุ้งเล็กตวงเนี่ย อือหือแต่ว่าโอ้ย ปลาบูเนี่ยเด็ดสุดๆครับ แม่ ดู อือหือ ปลาเนื้อดีนะเป็นปลาน้ำจืดนะครับปลาบูแล้วก็พระเอกวันนี้เป็นเจ้านี่ครับผม แบบนี้เขาเรียกว่า ถ้าไซส์เกินครึ่งโลเนี่ยเขาเรียกว่าปูกล้ามนะทุกคนแหมแล้วแน่นเป๊ะเลยครับ ตัวเดียวนี่เผลอๆ จะแลกข้าวสารได้เป็นถังอะครับผมแหมถ้าขายครับปูใหญ่ๆแบบนี้จะราคาสูงเนาะ ข้าวสารถังสิบห้ากิโลทุกคน เวลาชาวบ้านเขาเปรียบหาของ อ่า หาของมาขายมารายได้เนี่ยเขาจะเปรียบว่า ถ้าแบบหาได้อย่างเดียวแล้วได้ หลายบาทเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะไม่หลุดสองสามร้อยไปครับเวลาขายเนี่ยเนาะ ก็จะแลกข้าวสารได้เป็นถังอ่ะทุกคนแหม ใหญ่ดีจริงๆครับผมอ่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะได้ กันไม่เท่าไหร่แต่ว่าได้ปลาสวยๆปลาเนื้อดีหลายตัวครับผม เดี๋ยวผมจะแบ่งไปทำเมนูอะไรเนาะเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราครับผม ครัวพื้นบ้านวันนี้คุณยายมีปูตัวใหญ่นะกับกุ้งใช่ไหมยาย
จ้า จ้า
เอามาทำเมนูอะไรครับ
มานึ่งจ้า
นึ่งปูกับนึ่งกุ้งเหรอ
จ้า
อ่ะที่เราไปกู้รอบกันมานะครับ จากนั้นเอาฝาปิดเนาะ
จ้า
เมนูนี้ก็แค่รอมันสุกครับผม ปูเนี่ยเวลาเรานึ่งเราจะนึ่งสิบห้าไม่เกินยี่สิบนาทีใช่ไหมยาย
จ้า
ตอนนี้สุกแล้วใช่ไหม
จ้า
อ่ะลองดูกันหน่อยครับ ดูครับผม ปูกับกุ้งนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็ได้มือแล้วนะทุกคน กุ้งใหญ่สองตัวครับ แล้วก็ปูใหญ่หนึ่งตัว กินกับน้ำจิ้มพริกเกลือนะ แม่น่ากินสุดๆไปเลยครับ เดี๋ยวมาลองชิมกัน ยายจัดแล้วนะ ปูกล้ามใหญ่ครับ ยื่นมายาย นี่ อ่ะ จากนั้นทำยังไง ดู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  อืม ปรับเข้าให้ครับ ปูมันแน่นนะยาย เนื้อมันจะเต่งๆนะยาย
จ้า
อืม อ่ะ หายหมดอันไปเลย นี่ครับ หวานไหมยาย
หวานจ้า
<laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่านะยาย
จ้า
อ่ะ วางเปลือกก่อนครับ ก็คลิปนี้เราไปกู้รอบกันมา ได้กับข้าวมาเป็นมื้อนะยายเนาะ
จ้า
ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะยาย
จ้า
ส่วนคลิปนี้
คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
บายบาย
บ๊ายบาย